มันเงียบจังวะ
ผ่านทับปลอดโปร่งมากเลยเฮีย
เออกูกำลังเล็งอยู่เนี่ยแม่งโล่งๆเลย
ระวังซ้ายเขาเราเปล่าวะไอ้เฮีย
เออวะดูข่าวเราก่อนดิ ความน่าจะเป็นโอ้โหเห็นโล่งๆเลย เขาหลังเนี่ยมันขึ้นแล้วกูเข้าข้างๆนี่แหละ
ดูฐานทัพอยู่เงียบปัดเลยวะ
เฮ้ยใครเดิน น่ากลัวน่า
กูกูกู
ไม่ใช่กูไม่ได้
กลัวน่ากลัว
อืม
เปลี่ยนตะโขบเลยครับ หน้ามืออีกแล้ว
เสียงตีเดินนะกูหันมึงอยู่ไกลกูมากเลย
กูย่องอยู่กูย่องอยู่
หน้ากูเลย บอดหรือเปล่าวะ มาติ้งเฮียด้วยเฮีย นู่นข้างล่างข้างล่างข้างล่าง อยู่ในวิลล่าอยู่ในวิลล่า
อันนี้บอทใช่ไหม
อันนี้บอดอันนี้บอดอยู่ในวิลล่ากูได้ยินเสียงอยู่ในวิลล่ายิงกัน
โอเค
ตรงกลางตรงกลางข้ามข้ามมาแล้วข้ามมาแล้ว ล้มหนึ่งล้มหนึ่งส่งไฟหาพ่อเหรอไอสัตว์ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงก้อนหินก้อนหินก้อนหิน
เออกูเห็นจอมอยู่เห็นจอมอยู่
เออ
กูขอตัดตัดหน้ามึงอะ
เออไป หน้าชุกกูอยู่หลังอะไรเพราะกูเห็นสองคนตอนแรกอะ ลุกแล้ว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 
ตรงไหนวะ
ตรงหินไงเนี่ยอีกตัวนึงอยู่ไหนไม่รู้ยิงมาเนี่ย เก็บปืนเหรอเก็บปืนเหรอใครมึงเก็บปืนใครมึงเก็บปืน
กูดูอยู่กูดูอยู่ดูร้าน
ใครยิงอยู่ไหนวะ
ตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
ไม่เห็นยิงกูด้วย
กำลังวิ่งไป
เรียกคำตอบไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เห็นจริงนะมุมล่างวะวะไม่งั้นมุมเงยมุมมุมล่าง แหละ
Hang in there. You're gonna be fine.
เออ ปืนกูล่วงเหี้ย
Thanks.
ค่อยๆหาค่อยๆหาค่อยๆหา
That was really close.
ไอ้เหี้ยนะชุบยังไม่รู้น่ะล้มไปรอบสองเนี่ย
ขึ้นละขึ้นละ เกาะห้าหมวกห้า
สนายอยู่ไหนสนายมึงยิงกูไม่
ลุกแล้วนะลุกแล้วนะ
เออ เข้าไปแล้วเข้าไปข้างในแล้วใช่ไหม
เข้าไปแล้วเข้าขวาแล้วเข้าขวาไปแล้ว
ไอ้ตัวสนายเมื่อกี้กูหาไม่เจอ
ต้องหาก่อนต้องหาก่อนต้องหาก่อน น่าจะยิงจากมุมต่ำมึงป่ะ
กูรู้ว่าบินยิงมาแต่กูไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนกูเลยยิงมัว เล็งตัวนั้นอยู่
เออ สโมกว่ะ
เนี่ยในในบ้านในบ้านในบ้านล้ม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  ตรงบันไดตรงบันไดตกไปแล้ว
เออเออ
ไม่รู้ว่าตัวเดิมหรือเปล่านะ
จะดันไหมหรือไม่ดัน
ยังยัง มันน่าอยู่ตรงบันไดแหละแต่กู
ได้ได้
เข้าที่กูก่อน เสียใครยิงมึงยิงเหรอ
เออบอท
มันสโมกมันสโมกตรงบันได
บอท
เอาให้รอดเอาให้รอดอะกู
เปลืองกระสุนที่หายเลยเฮีย กูดูดูล่างอยู่ไม่เห็น
น่าชุบไปแล้วแหละ
กูดู
ไอ้ตอแตะว่ะ สแกนเอ้ยนู่นนู่นนู่น มาดิสัตว์ จอกรูเล็กจอกรูเล็ก สุนไม่น่าจะพอว่ะดูจากสภาพกูแล้ว
<laughs> โผล่หัวเงี้ย
ไอสัตว์เอ้ยสไนแรงไปว่ะ
โผล่หัวเงี้ย โผล่หัวเงี้ยเงี้ย
ลวงป่ะ
ไม่ร่วงไม่ร่วงโผล่เงี้ยเงี้ยเจ็บเจ็บกูเห็นกูกูบักกูบักอยู่ มันอยู่ตอนนี้มันอยู่ตรงเตียง เข้าไปข้างในห้องกันแล้ว
กี่ตัว
เห็นตัวเดียว
อีกตัวหนึ่งมันจะกระโดดข้างๆกูเว้ย กูดันมาหน้าบันไดนะ
ไม่เห็นแล้วอะ
จะดาวก็ปล่อยเลยนะ จะไหลปะล่ะมึงอะ
กูกูไม่เห็นแล้วกูกูไม่เห็นนะ
เออเออไม่งั้นแม่งกระโดดลงล่างมาแล้วมั้งไงอ่ะ
มัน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 เพิ่งหายไปเมื่อกี้อะ
ได้ไม่เป็นไร
น่าอยู่ด้วยกันนั่นแหละเราสแกน สิบห้านาทีได้อยู่
ถ้ายิงดาวตัวหนึ่งกูเข้าเลยนะ
อืมอืม
ได้ยินเสียงกูเหรอ กูได้ยินเสียงอยู่ ข้างล่างปะวะ
ไม่แน่ใจแต่กูเห็นข้างบนมีตัวเดียว แต่ไม่รู้มันออกมาหรือยัง
ให้มันยิงมึงอ่ะ
อืม
จากไหนอ่ะ กูได้ยินเสียงอยู่นะข้างล่างเปล่าวะ ข้างบนข้างบน
ข้างบนข้างบน
เห็นตัวเดียว
เจ็บมากเจ็บมากไปดิ ตกเข้าไปข้างในแล้ว
กูดูมึงอยู่ เอาให้ดาวเพื่อน
อืมพยายาม
ดาวมีไว้เบิ่งนะเพื่อน
แต่ถ้ามึงดาวมึงต้องเข็มนะ
อืม นี่ตัวนี้ตัวผู้ชายตัวผู้หญิงมันลบไปสองรอบแล้ว
เกาะห้าหมวกห้า กระสุนเหลืออยู่แม็กครึ่งกูอะ
กดดัน
เดินอยู่ข้างล่างว่ะตัวหนึ่งใต้ตีนกูอะ
ระวังมือระวัง ตัวข้างในนี้ไม่ต้องกงไม่ต้องเป็นห่วงไม่ออกไปหรอก ไม่แต่กระโดดหน้าต่างลงไปอะ สแกนไปละ
นี่ไงสีเขียว
ที่ ที่เดิม อาจจะทิ้งการรวมกันก็ได้นะ
อืม
มาละที่เดิม
วิ่งว่ะใต้ตีนวิ่งว่ะ
ล้ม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  ล้มล้มกุดเดี๋ยวกูดูก่อนว่าเพื่อนมันอยู่ข้างบนเปล่า อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างในอยู่ข้างในกำลังชุบกันอยู่ ตรงตรงตรงไอ้กระจกเลยตรงกระจกเลย
ลงคู่
โอเคโอเคโอเค
เห็นเด้อ ขึ้นไปเคมก่อนไอสัตว์อย่าเพิ่งโอเค
โอเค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 ไบโอ
โอเค
แหม
วันนั้นก็โอเคอย่างนี้แหละกูวิ่งขึ้นไป
สนามกอล์ฟว่ะสนามกอล์ฟว่ะ
เอ้ากูไม่มีกระเป๋า
<laughs> เอากับมันเซขอมันดิ
เดี๋ยวมึงเจอ พี พี สิบหกกูแน่พวกเหี้ย
ไอ้สูงสุด
<coughs> กี่คน
เห็นคนเดียว
ลั่นได้ลั่นเลย มันก็เห็นเราชัด
ผู้หญิงเสื้อแดง
มันเห็นเราชัดนั่นแหละ มันมองมาแล้วสองคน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  น่าจะเห็นกูชัดแหละ
น่าจะเห็นกูแล้วล่ะ สองคนเห็นสองหัวแล้ว
เอามา
ถ้าลั่นถ้าลั่นได้เม็ดเดียวร่วงก็จบอะ เอาปะ
เอาดิ
เปิดนะ
ล้มหนึ่ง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 
ล้มสอง
โอเค
เยดโด
วิ่งมาก่อน
รีบวิ่งเลยมันกิ้งตกมาตัวหนึ่งอ่ะเห็นปะ
เออช่างมันช่างมันวิ่งก่อนแทงเข็มก็ตามนั้นอ่ะ แทงเข็มก็วัดตัวเดียวตามอยู่ปะตายหนึ่ง
ตาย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 หนึ่ง
กูยังนะกูยังนะ
โอเค
แม่งเข็มก็แปดแสนนะเนี่ย คุ้มก็เอา
โอเคตายละ
โอเคไป อีกอีกตัวนึง
ไอ้เฮียโคตรฟุกดีนะเล็งคนละหัวไอ้เฮีย
เออไอสัตว์ยิงคนละตัวไอ้เหี้ย เข้าหัวแบบเม็ดเดียวเข้าหัวรู้เลย
เยี่ยมเมียด่าน
<laughs> เสียงดังไอ้สัตว์
ด่าทำเหี้ยอะไรคนเล่นเกมสนุกสนาน
เออคนเล่นเออ ไม่เห็นเมียกูไหม <laughs> เห็นเมียกูไหม
เมียมงอยู่ด้วยเหรอ
มึงมึงภาวนาได้เลยหาปืนไม่เจอหรอกไอ้เหี้ย
เออ ลุกขึ้นมาก็หาไม่เจอกิ้งลงมาขนาดนั้น
มึงอะไปหาปืนก็ไม่เจอหรอกพวกมึงอะ กลิ้งไปไหนแล้วไม่รู้
กูเอาแล้วกันนะหนึ่งกระบอก
ถือมาถืออะไรกันวะจัดเต็มใช่ไหม นี่ไงเห็นปืนละกูเห็นละกูเห็นละกูเห็นละ
บีสิบเอ็ดบีสิบเอ็ด ของกู บีสิบเอ็ด
นี่ไง
มีการ์ดนี่นี่มีกระเป๋าธรรมดาอยู่อุ้ยมีอะดรีนาลีนด้วยไอ้สัตว์
ติดอะไรเนี่ย
โคตรพ่อระเบิด
เมื่อมันดูกระเป๋ามันสิสังน่ารักเสียเหลือเกิน
อู้เกาะเต็มเลยว่ะ เกาะเต็มแบบไม่ลดสักอ่างเลยว่ะ
อ้าว ออกวิ่งไอเวีย เข้าหัวไงแบบเน้นๆเลยอะพี่น้อง
เต็มคาราเบล ทิ้ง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 เกาะเกินอะไรไม่เก็บวะ